อ่า สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้วันสิ้นปีแล้วนะ ยายพินไปย้อมผมมาขาวเคลอแล้วเนี่ยเห็นไหม ขาวขึ้นละ <laughs> ตัดผมแล้วรับปีใหม่จ้าสวัสดีปีใหม่จ้าขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีมีความสุขนะจ้าวันนี้เย็นแล้ววันนี้ยายพินทำงานทั้งวัน นอนพักตอนบ่ายหน่อยนึงเตียงหักจ้ามาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆรู้ว่าว่ายายพินเตียงหัก จริง แล้ว <laughs> เตียงมันจะหักมานานแล้ว อันนี้นี่นะอันนี้อันนี้คือสุพรรณหงส์นะจ๊ะบอนใหม่ไม่ใช่บอนใหม่บอนโบราณอีกตัวหนึ่งเป็นบอนใบยาวสวยมากนะ อันนี้อยู่ในตับเรือนะจ๊ะสุพรรณหงส์จ้ายายพินเอามาให้ดูนะ วันนี้มีสาระนะไม่ได้มาขี้โม้เฉยๆ อันนี้สุพรรณหงส์บอนเก่ายายพินคิดว่าหายไปไหนแล้วน้องเตะน้องเต้ยกันตะพงสวนกันตะพงบอนสี แบ่งปันมาให้ยายพินนานแล้วเนาะ ครึ่งปีละ ว่าจะแบ่งทำจำนวนอยู่ มีหัวยังมีแล้วเดี๋ยวแทงดีกว่าแทง มา มาเดี๋ยว วิธีการแทงหัวบอนมาให้จัดจะกันไปเลยเนี่ยยายพินได้มองเห็นว่ามันเห็นหรือไม่เห็นเนาะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มีลูกหลานหลายคนบอกโหยายพินทำไงไม่เห็นเลยไม่เห็นมือยายพินเลยนี่จ้ะเดี๋ยวยายพินเปิดให้ดูนะนี่นะอันนี้ปลูกลึกไปหน่อยนะ เห็นไหมเห็นหัวบอนกันไหมเนี่ยนะหัวบอนอยู่อย่างนี้นะ นะ นี่จ้ะเราจะเอากี่ชิ้นหัวมันเล็กเนาะ หัวเล็กไปนิดนึงแต่ก็เอาเนาะเราอยากได้ใช่ไหมเขาไม่แตกหน่อใช่ไหมนี่จ้ะเห็นหัวบอนอยู่นะ เดี๋ยวเปิดให้เห็นเลยอะ เดี๋ยวเพื่อนๆลูกหลานบอกว่าไม่เห็นอีก มีแม่จ๋าโทรมาอยู่แม่จ๋าบอกยายพินทำไมยายพิน ยายพินไม่สบายหรือเปล่า ยายพินคล่องชัวร์แล้วนะ นี่จ้ะ เพราะว่าถ้าทำแบบนี้คือคือบอนน่ะจะไม่ตายนะ เดี๋ยวหาหัวก่อนหัวเล็กจัดหาหัวไม่เจอเลยช่วงนี้ นี่จ้ะเห็นนะเห็นอยู่เนาะ นี่จ้ะมีดนะมีดนะมีดทะแยงเลยกี่องศาไม่รู้เนี่ยทะแยงจึ๊กลงไปเลยนะแบบเนี้ย ให้กะผ่าหัวขาดอะจ้ะ จึ๊บเนี่ยได้ยินเสียงหัวบอนลั่นออฟไหมนี่เลยจ้ะ แทงไปในทะแยงเนี่ยทะแยงมีดอย่างเงี้ยเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยทะแยงมีดอย่างเงี้ย เสียงหัวบอนลั่นออฟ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 อะแล้วเราก็ แทงให้เขาขาดเป็นชิ้นๆนะจ๊ะ เพราะว่ารากเขาจะยังติดอยู่แทงสักสามทีก็ได้สามทีสี่ทีก็ได้เราได้อยากอยากได้กี่ชิ้นก็ได้แต่แทงจึ๊กจึ๊กจึ๊กลงไปเจ้ากี่ทีก็อ่ะ วันนี้อยากได้กี่ทีก็แทงไป แค่นี้แหละ อ่ะตอนนี้เราก็เอา เอาเอาดินมากบเหมือนเดิมจ้ะ หาอะไรปักไว้หาหลักมาปักสิ อันนี้คือวิธีการแทงหัวนะไม่ไม่ได้ไอ้นี่นะไม่ได้ผ่าหัวนะ อันนี้จะไม่ค่อยช้ำเหมือนผ่าหัวนะเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมา เห็นไหม แทงเสร็จแล้วนะโหนั่งท่าไม่เรียบร้อยเลยยายพินยายพินมีบอน ตับเรืออยู่สองต้นจ้ะเมื่อกี้สุพรรณหงส์อีนี้คือ วาสุกีจ้ะแล้วมีนกร้อยรัตนจักรอีกต้นหนึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหนวาสุกีนี่ก็ปลูกมาสองปีแล้วนะไม่โตนะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่โตสักที อ๋อรู้แล้วว่าเป็นอะไร โอ้ เทให้ดู ก็ใส่ปุ๋ยไปซะเยอะปุ๋ยเหลืองซะเต็มโคนเลยแน่นอึกเลย เดี๋ยวเทให้ดูคว่ำให้ดูเนี่ย ยายพินนะเบื่อปุ๋ยเหลืองอย่างเงี้ยใส่เยอะแล้วมันไม่โตยายพินก็ว่าเอ๊ะบอนต้นนี้เป็นไรไม่โตสักทีดูเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าสองปีแล้วจะโตได้ไง ตั้งแต่ปีที่แล้วสองปีแล้วโอ้โหก็แกใส่ซะแบบนี้ยายพิน ปีแล้วยังกินไม่หมดเลย ถึงว่าทำไมไม่โตสักทีจะตายอย่างเดียว เดี๋ยวเปลี่ยนดินหน่อยเนาะ เอาปุ๋ยเหลืองออกไปมั่งดูเนี่ย ถึงว่า อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนดินหน่อยเนาะ แก ไม่ตายหมดสักกระบุญแล้วต้นไม้แก เดี๋ยวจะพินเปลี่ยนดินก่อน ถึงว่าสองปีแล้วถ้าจะไม่จะตายอย่างเดียว ถ้าขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องแทงแล้วเนาะ ผ่าหัวไปเลยเนาะ ตัดไปเลย อันนี้เท่ากับวาสุกีนะ อาที่ยายพินบอกว่าวันนี้ยุ่งทั้งวันทำอะไรอะเหรอ พาเดี๋ยวพาไปดูมาเดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่งนะ ยายพินเก็บฟั่มหมดเลยนะเก็บเก็บเอามาเทเทเทและเก็บกระถางหมดเลยวันนี้ฟั่มไปร้อยกว่ากระถางจ้ะ ที่ดูแลไม่ทั่วถึงอะนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะเห็นไหม ที่บอกว่าบอนทิ้งหัวก็คือแบบนี้จ้ะบอนทิ้งหัว คว่ำคว่ำใส่เข่งเลยจ้ะ ใส่เข่งใส่ตะกร้าใส่อะไรก็ได้จ้ะ เห็นไหมทำแบบเนี้ยใส่เข่งแบบเนี้ย อันนี้มีหัว มีหัวมีต้นอยู่นั่นหน่อย ปล่อยไว้ก่อน เนี่ยเห็นไหมแบบนี้นะ และที่ดีที่สุดรู้ป่ะให้ทำยังไง ลังโฟมมาจ้ะ ลังโฟมเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ เดี๋ยวพินทำไว้ตรงนี้นะ จะทำให้ดู จะเปลี่ยนดินก็ได้ไม่เปลี่ยนดินก็ได้ใส่เข่งก็ได้ใส่ลังโฟมก็ได้แต่ลังโฟมดีกว่าจ้ะ เดี๋ยวพินเคยทำ แต่ว่าไม่เคยลงคลิปหรือเปล่าน่าจะไม่เคยลงคลิปเนี่ย เนี่ยลังโฟมอย่างเงี้ยนะเนี่ย เนี่ยอันไหนที่ไม่ดีไม่มีคุณภาพฟั่มทิ้งไปเลยจ้ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยแห้งๆอย่างเงี้ยเนี่ย อันไหนไม่รักดีนะไม่รักดีใช่ไหมต้องมีการลงโทษจ้ะ อันนี้คือการลงโทษของยายพินนะ เพราะว่าเราดูแลอย่างดีแล้วท่านไม่ดีอ่ะเราก็อย่างเงี้ยผึ่งให้ดินมันแห้งเลยจ้ะ อันนี้มีต้นเอาไว้ก่อนก็ได้แต่ถ้าไม่เอาไว้ก็ได้คว่ำลงไปเลยก็ได้จ้ะไม่ต้องไปเสียดายใบจ้ะ อันนี้ถ้ายังสวยอยู่ก็คือเอาไว้เนาะใบเขาโทรมอย่างเงี้ย ถ้าถ้าน้ำน้ำอย่างนี้เดี๋ยวผึ่งให้ดินแห้งก่อนจ้ะผึ่งให้ดินแห้งให้ต้นแห้งก่อน แบบยายพินนะถ้ายายพินจะผึ่งให้ดินแห้งต้นแห้งก่อน ไม่ต้องกลัวจ้ะเขาแห้งแล้วนะพอเขาแห้งสนิทแล้วอ่ะ ไม่ใช่แห้งแง่แก่นะจ๊ะแห้งแค่พอดินแห้งพอประมาณนะจ๊ะ แห้งแง่แก่ไม่ได้นะจ๊ะแห้งแง่แก่เดี๋ยวเดี๋ยวละหัวเสียจ้ะ หัวเสียไม่ใช่เจ้าของหัวเสียนะหัวบอนจะเสียจ้ะ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวยายพินบอกเดี๋ยวหัวเสีย ดู รัตเต้ รัตเต้รัตเต้ แบบนี้น่ะ ฟั่มเลยจ้ะ ฟั่มรวมให้หมดเลยน่ะไม่ต้องไปประคับประคองแล้วเพราะประคับประคองเขาก็ไม่ไหวแล้ว ไม่พร้อมจะฟื้นคืนชีพแล้วเนาะ นี่จ้ะ ทำแบบนี้เนี่ยถ้าดินแห้งๆแบบนี้นะ แล้วเราก็เอา เอาไปล้างก็ได้หรือว่าอย่างนี้เลยก็ได้จ้ะเอาน้ำพรม หาใบกัมปูหรืออะไรมาเกลี่ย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 ให้เสมอกันนะ เนี่ยแบบเนี้ยเกลี่ยเกลี่ยให้เสมอกันแล้วเอาน้ำพรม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 เขา สามวันลดดีก็ได้จ้ะเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาใหม่สดใสเหมือนเดิมจ้ะสดใสกว่าเดิมจ้ะ จริงเนี่ย เพราะว่ายายพินดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ ต้นนี้ชื่ออะไรแล้วเนี่ยสวยงามสวยงามตามท้องเรื่องเลย พรสวรรค์โอ้อย่างสวยเลย เนี่ย มีหัวมีหน่อสองหน่อแล้วต้นนี้ใหญ่ เนี่ยเราไปเปลี่ยนดินก็ได้อะไรก็ได้ดินมันแน่นจัดไงยายพินดูแลไม่ทั่วเนาะอย่างเงี้ย เอาไปเปลี่ยนดินได้หรือว่าถ้าไม่เปลี่ยนดินนะ เราจะรื้อใหม่เลยปรับปรุงใหม่เลยเนี่ยดินมันแน่นจัดเห็นไหมเนี่ย ดินมันแข็งก็ล็อกก็ล็อกล็อกไม่มีอะไรเนี่ยเห็นไหม แล้วมีแมงด้วยนะเนี่ยมีแมงตัวเล็กๆใช้ๆนะ ถ้ามีแมงเล็กๆเราต้องฉีดยาจ้ะ ฉีดยาเลย มันจะมีอยู่อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกไรแดงแมงหวี่ขาวอะจ้ะ เพราะว่าเราเอาไว้อย่างนี้มันก็ไม่ดีขึ้นน่ะเห็นไหมมันจะเป็นตัวเล็กๆยิบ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 อยู่เลยอ่ะ มันจะอยู่ในดินนะจ๊ะ ถ้ามีแมงอยู่ด้วยตัวเล็กๆเล็กๆอะไม่ใช่สาเหตุมาจากทิ้งใบนะเราต้องเปลี่ยนดินเลยจ้ะ ล้างเอาหัวออกเปลี่ยนดินเอาดินไปตากแดดหรือโอ้โหแล้วดูเนี่ย ตัวทากมันอยู่ด้วยเนี่ยอันนี้มันก็กินนะ ไอ้ที่เมือกเมือกเขาว่าทำให้ต้นไม้มีปัญหาจะเห็นไหมตัวทากน่ะ อากาศหนาวพวกนี้จะเยอะเพราะข่อยทากตัวทากน่ะ ไป เนี่ยมันจะมีตัวเล็กแมงมันตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆเล็กก็แมงวีอีก อันนี้ไอ้นี่ อะไรนะ อะไรนะนึกชื่อไม่ออกปาตะวัน ล้างหัวให้สะอาดเลยแล้วก็แช่ แช่แช่แช่น้ำยาจ้ะ น้ำยาหรือน้ำส้มฟันไม้ก็ได้ให้ตัวแมลงอ่ะเพราะตัวแมลงจะขวางอยู่ในหัวอย่างนี้แล้วเราแก้ไขได้แล้วปลูกใหม่ได้ก็ไม่ดีจ้ะ ไปไปที่นี่เลยไปที่ร้านขายยาเลยแล้วบอกเขาว่ามันมีแมงไอ้ตัวเนี้ยอยู่ในดินแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเขาก็จะจัดยามาให้เราจ้ะแล้วถ้าลงได้มีแมงไอ้ตัวเล็กๆวิวีวิวีวิวีแมลงหวี่ขาวอยู่ในดินแล้วอ่ะมาต้นไม้จะไม่งามจ้ะ เรื่องจริงเลยจ้ะ แต่จะไม่เชื่อดูสบตายายพินก่อน โห มาแล้วต้นนี้ หลังจากยุบไปนานพ่อจ๋าแม่จ๋าเคยเห็นกันไหม นี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งที่ยายพินห่วงมาก ไม่ใช่ต้นนี้นะต้นนี้หาง่ายปานตะวันเนี่ย อะไรนะ นางพระนางศรีเสาวภาจ้ะเห็นไหม โอ้ยมือถ่ายรูปแบบนี้เนี่ยดูเนี่ย เห็นไหมป้ายด้วยนะ สวยมาก อ่ะเดี๋ยวฝากอันนี้ไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ขึ้นฝากไว้ฝากไว้อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมา แค่นี้แหละ แค่อยากให้รู้ ปีใหม่นี้ขอให้แฟนคลับยายพินทุกคนโชคดีโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ แข็งแรงแข็งแรง คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนากันทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ยายพินรื้อไปประมาณร้อยกว่ากระถางอะ รื้อแบบเนี้ยรื้อรื้อรื้อแล้วเก็บหัวเลยไม่ต้องตกใจจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ต้องตกใจนะหัวยังอยู่บอนไม่ตายจ้ะ เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็เอาดินน่ะทิ้งเลย ถ้าไม่ทิ้งก็เอายาฆ่าเนี่ยยาฆ่าแมลงอ่ะ เพราะว่าอันนี้ชีวภาพไม่น่าจะใช้ได้ใช้ได้ทันละเนี่ยวันนี้จะพินรื้อออกมาเนี่ยเห็นไหม ชีวภาพไม่น่าจะทันนะจ๊ะ ถ้าชีวภาพไม่ทันเรามัวแต่ใช้ชีวภาพอยู่เดี๋ยวมันจะ แหมมือบังมือบังกล้อง ยายพินคนเดิมนะจ๊ะพรุ่งนี้ยายพินก็จะไปเป็นปีใหม่แล้วจะแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะจ๊ะ พรุ่งนี้จะแก่ขึ้นอีกปีหนึ่งแล้ว จะตั้งใจหาทำคลิปทำคลิปทำคลิปให้พ่อจ๋าแม่จ๋าดูกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพินด้วยนะจ๊ะ ทุกวันนี้ที่ยายพินอยู่ได้ก็เพราะพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยสนับสนุนนี่แหละจ้ะ พอย้ายมาลงกระถางนะเห็นไหม สวยมากจ้ะ อันนี้อะไรนะนางวิชุดาใช่ไหม ไม่แน่ใจนะแต่ยายพินว่าน่าจะใช่นางวิชุดานะยักษ์อีกตัวหนึ่งเห็นไหมสวยจังเลย เดี๋ยวขอทำงานก่อนเนาะฝั่งทางเขารถมาแล้ว เพราะตรงบ้านยายพินเนี่ยจะเป็นทางเข้าออกจ้ะ พอ พอเราเปลี่ยนดินปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนดินแล้วเราเอามาไว้ในที่โล่งอะสีเขาก็จะเปลี่ยนไปเลยเห็นไหม บอนบ้านยายพินไม่สวยเท่าคนอื่นนะต้องบอกก่อนเลยแฟนคลับที่จะมาหายายพินแล้วมันจะหาบอนสวยๆอะไม่สวยเท่าคนอื่นนะ ต้องบอกเลยบอกก่อนนะจ๊ะ บอนไม่สวยเข้าแต่น้ำใจเจ้าของนี่เกินร้อยจ้ะ <laughs> ยังไงก็ขอสวัสดีนะจ๊ะอย่าเจ็บอย่าจนจ้า